สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน FC นักสะสมคนรุ่นใหม่ คนชอบเหรียญ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล ช่องนี้ ไม่ได้รับซื้อนะครับ เป็นช่องที่นำเหรียญแปลก เหรียญพศหายากเหรียญที่มีราคาซื้อขาย มาให้ข้อมูล FC นักสะสมคนรุ่นใหม่คนชอบเหรียญ ได้รับรู้ ข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญแปลก เกี่ยวกับ เหรียญพศหายาก เกี่ยวกับ ราคาซื้อขายกัน สองเหรียญนี้ ก็ทางช่องของเรา เคยขายเป็นประจำเหรียญแบบนี้ นะครับแบบไหนอย่างไร ไปติดตามรับชมนะครับ ก็เป็นเหรียญ มีเรือนะครับ เป็นเหรียญมีเรือ เหรียญนี้จะเป็นปีพ.ศ. 2549 มีเรือ ก็มีบางช่องทำคลิป เหรียญมีเรือลักษณะแบบนี้ มีราคาซื้อขาย แล้วก็ประกาศรับซื้อด้วยนะ ช่องที่ ทำคลิปนะประกาศรับซื้อเหรียญละหมื่นเหรียญละแสน ทางช่องของเรา ไม่เชื่อ ก็เลยไม่ได้ส่ง ไปประเมินราคา เหรียญลักษณะแบบนี้มัน ราคามันจะเป็นถึงหมื่นถึงแสนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ใครเชื่อก็มาซื้อที่ช่องสมาคม ชาแนลสิ จะขายให้เหรียญละ100 บาท ก็เอาไปขายเหรียญละหมื่นเหรียญละแสนแล้วแต่ ของท่าน นะครับทางช่องของเราก็มี2เหรียญ นะครับแบบเดียวกัน นะครับแบบเดียวกัน เหรียญมีเรือนะครับทางช่องของเราก็เคยขายเป็นประจำเหรียญละ30 บาท นะครับเหรียญละ30 บาทแต่ ถ้า ใครเชื่อว่า เหรียญละหมื่นเหรียญละแสน ทางช่องของเราก็จะขายให้เหรียญละ100นะครับ จะขายให้เหรียญละ100ติดต่อเข้ามา ถ้าท่านเชื่อช่องที่ประกาศรับซื้อเหรียญละแสนเหรียญละหมื่น นะครับทางช่องของเราไม่เชื่อนะครับเหรียญอะไรจะมีรา เหรียญแบบนี้นะครับใช้จ่ายชีวิตประจำวัน ราคา10 บาท จะขายได้เป็นแสนเป็นหมื่นเป็นไปไม่ได้นะครับ ก็เลย ไม่ได้ส่งรูปไปประเมินราคา ไม่ได้งมงายถึงขนาดนั้น นะครับ ที่มารีวิวทำคลิปให้ FC ได้ชมก็เป็นข้อมูล ที่ในวงการ นะครับ ที่มันเป็นกระแส นะครับ ไม่ได้มีการมาปั่นราคาไม่ได้ ไปคำนึงถึงยอดวิวอะไร นะครับ คำนึงอยู่อย่างเดียวก็คือวงการเหรียญ มันจะ ช่วงชัชวาลชวดช่วง ได้อย่างไร นะครับ มันจะอยู่กับท่านผู้ชมได้แบบไหนอย่างไร ท่านผู้ชมจะเชื่อไหม นิยมไหมนะครับ แค่นั้นเอง ก็ไม่ได้มาปั่นราคาไม่ได้มา หวังยอดวิวอะไรนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเหรียญมีเรือ ที่ทางช่องของเราได้นำมา ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ